เด็ดพี่อ่านแล้วขำพิธาประกาศพร้อมเป็นนายก เด็ดพี่อ่านแล้วขำพิธาประกาศพร้อมเป็นนายกของทุกคนลั่นความรู้สึกช้าไปหน่อยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กผ่านเพจดร.พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ระบุว่าคุณพิธาโฟนอินชาวโคราชลั่นพร้อมเป็นนายกของทุกคนสลายขั้วขัดแย้งสีเสื้ออ่านข่าวแล้วขำความรู้สึกช้าไปหน่อยแต่ก็ยังดีที่ยังมาและเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมถ้าทำได้จริงเพราะวันนี้มีรัฐบาลเป็นเพื่อไทยเป็นแกนนำสลายขั้วยุติความขัดแย้งสงครามสีเสื้อแดงเหลืองพาประเทศออกจากวิกฤตขัดแย้งเกือบ ยี่สิบ ปีแต่ก็ดูด้อยค่าด่าว่าโจมตีสารพัดจากกลุ่มผู้สนับสนุนและสมาชิกก้าวไกลแนวคิดคุณพิธาที่สนับสนุนการปลองดองสลายขั้วขัดแย้งสีเสื้อมวลชนและสมาชิกก้าวไกลจะเห็นด้วยหรือไม่ถ้าเห็นด้วยก็ดีรัฐบาลจะได้มีเวลาบริหารบ้านเมืองเพื่อประโยชน์ชาติและประชาชนห่วงอย่างเดียวการกระทำจะสวนทางคำพูดสมาชิกก้าวไกลบางส่วนน่าจะมีความคิดสุดโต่งน่าจะค้าความขัดแย้งคบหาใครยากคนจะเป็นนายกของทุกคนสลายขั้วต้องเริ่มต้นจากการมีเพื่อนก่อนรับฟังทุกฝ่ายไม่ใช่มีพฤติกรรมเก่งคนเดียวดีพักเดียวไม่คบเพื่อนเพื่อนไม่คบท่านเราไม่ยอมเพื่อนบ้างเช่นคำพูดที่ผมมีพี่ชายสันดานแบบนี้ของสสคนดังก้าวไกลที่ด้อยค่าสสฝ่ายรัฐบาลที่ประชาชนฟังแล้วรับไม่ได้กับพฤติกรรมน่าจะเลิงกระแสแม้แต่กลุ่มที่สนับสนุนก้าวไกลเองก็ออกมาติติงที่ไม่ให้เกียรติเพื่อนสสด้วยกันและเป็นสสอาวุโสที่ควรปรับพฤติกรรมเรื่องกรรมาธิการที่ยังอยากเอาชนะไม่ยอมกันถึงขั้นตอนจับฉลากก็ยังดูไม่จืดถ้ายอมบ้างก็ย่อมมีเพื่อนถ้าคุณพิธาทำได้จริงไม่ใช่คำพูดสวยหรูเอาหล่อหาเสียงความนิยมน่าจะเหมือนละครคุณธรรมในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าพูดจริงทำจริงอย่างที่พูดก็เป็นบุญของประเทศไทยการจะเป็นนายกของทุกคนอาจเป็นจริงได้ค่าของคนอยู่ที่ผลการกระทำไม่ใช่คำพูดหล่อๆครับ